และนี่คือโฉมหน้าของทีม Bacontime ค่ะ หรือว่าเต้าหมูของพวกเรานะคะดีกรีแชมป์โปรลีก ห้า สมัย และแชมป์นานาชาติค่ะ เอ พี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขานะคะครองอันดับหนึ่งของตารางเป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์ติดต่อกันค่ะ และชนะสูงสุด ห้า แมตช์ติดต่อกันในซีซั่นนี้นะคะ โดยจบอันดับที่หนึ่งของตารางในรอบเก็บคะแนนมาได้ค่ะ รวมทั้งในซีซั่นนี้นะคะ พวกเขาได้เสริมทัพเขี้ยวเล็บใหม่ด้วยค่ะ อย่างผู้เล่นตำนานนะคะ นั่นก็คือ อีเลฟ ค่ะ ผู้เล่นไทยคนเดียวที่ได้รับรางวัล เอฟ เอ็ม วี พี ถึง สาม รายการค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมนี้นะฮะถือว่าเป็นหนึ่งทีมครับที่มีแฟนคลับเยอะมากๆเลยทีเดียว
เหนียวแน่นจริงๆนะคะ
เหนียวแน่นจริงๆครับ
โอ้โห
นี่ดูแฟนคลับของพวกเขาฮะนี่นะฮะ
ค่ะ
แฟนคลับเยอะจริงๆครับ
ก็ ต้องระวังนะคะ อย่า จับแรงมากเดี๋ยวนักแข่งต้องแข่งต่อนะคะ
ใช่แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวขอความร่วมมือนะฮะน้องๆแฟนคลับนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
Bacontime นะครับ
จับเบาๆ จับเบาๆแตะๆพอค่ะ
จับเบาๆสัมผัสเบาๆเพราะเดี๋ยวนักแข่งเราต้องแข่งขัน
อ่า
ในแมตช์แรกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้และผมอยากให้คุณทำมากที่สุดครับ ส่งเสียงดังๆให้กับไทม์ และนี่คือ Bacon Time
และมาครบกันทั้ง สี่ ทีมแล้วนะคะ ขอเสียงดังๆให้กับ สี่ ทีมสุดท้ายของ RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ summer ค่ะ ทีมไฮด้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต ทารอน และ Bacontime ค่ะทุกคน
เอาละครับทุกคนครับ เอาละฮะ และนี่นะครับ ก็คือโฉมหน้าครับของสี่ทีมสุดท้ายครับใน RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ summer นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าทีมไหนจะได้คว้าถ้วยรางวัลใหญ่ของปีใบนี้ไปครอบครองครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นถ้วยรางวัลใหม่ด้วย
อ่า
สวยงามสุดๆเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะรู้แล้วครับแต่ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วครับ ขอเชิญทารอนและ Bacon Time เตรียมตัวได้เลย และอีกสองทีมครับ อีกสองทีมเชิญพักผ่อนก่อนได้นะครับอ่าตอนนี้นะฮะให้ทั้งสองทีมในแมตช์ที่สองได้พักผ่อนกันก่อนแมตช์แรกของเราจะเป็นการแข่งขันกันครับระหว่าง
ค่ะ บุรีรัมย์นะคะ
Talon และ Bacontime
ต้องมารอลุ้นกันแล้วค่ะว่าสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ครับ โอ้โห
อืม
นี่นี่แค่แมตช์แรกนะขนมนะอ่ะเรามาด้านนี้กันดีกว่าครับเรามาด้านนี้
ใช่ค่ะ สายบนของเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้สาวๆข้างหน้าเนี่ยเขาได้ถ่ายรูปก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเค มาวันนี้อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าการแข่งขันของเรามีด้วยกันทั้งหมดสองแมตช์ด้วยกันครับ
ค่ะ
แค่แมตช์แรกของเรานี้ก็ถือว่าเดือดสุดๆแล้วทีเดียวระหว่าง Talon และก็ Bacontime นั่นเองนะครับเราเคยเห็นเขาแข่งกันมาเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
แต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยพอมันเป็นรอบแชมเปี้ยนชิพมันมีความกดดันที่มากกว่าเดิม
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะฮะอย่าเรียกว่าอย่าเรียกว่าการเดิมพันมันคือศักดิ์ศรี
อ่า ศักดิ์ศรี
มันคือศักดิ์ศรีมันคือหลังเวทีเขาคือเพื่อนที่น่ารักต่อกันมากๆนะครับ
เดินกอดคอกันมาตลอดเลยนะคะ
ใช่ นะฮะโดยกติกาการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับก็อย่างที่ขนมได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าการแข่งขันของเราจะเป็นแบบ best of seven นั่นเอง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนพร้อมแล้วนะฮะพร้อมกันหรือยังครับชาว อาร์ โอ วี พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆ เยี่ยมมาก
อ่า
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ฮะขออนุญาตครับส่งต่อให้กับ caster กันเลย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer เอาละครับอยู่กับกระผมและวินซี่โอกาสแพ้น้อยมากครับ
ยี่สิบสี่ Summer ครับผม ครับและผมซันวอลชังเซอร์นะครับ รับหน้าที่ในการบรรยายในแมตช์แรกของเราวันนี้นั่นเองครับ โอ้โห บรรยากาศแฟนๆเรียกว่าเต็มห้องส่งกันเลยทีเดียว
เนี่ยขนลุกกันเลยทีเดียว
นะฮะอากาศหนาว
นะฮะ มากองเชียร์มาเยอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวันแรกของการแข่งขันในรอบแชมเปี้ยนชิพของเรานะครับ และก็นี่คือ สี่ ทีมที่ดีที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้นั่นเองครับ
นั่นแหละครับผม และคู่แรกครับที่เราจะได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่รอบแกรน